สวัสดีครับ เมื่อถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับ ตามแต่ละท้องที่ตามแต่ละจังหวัดก็จะมีประเพณีมีพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาของบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศเลยนะครับ อย่างในช่วงเดือนที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ซึ่งถือว่าเป็นวันมาฆบูชานะครับ หลายพื้นที่หลายจังหวัดก็ได้จัดพิธีกรรมจัดประเพณีนี้ขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดนครศรีธรรมราชที่นั่นได้มีประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีเก่าแก่มีอายุยาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปีของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ในงานพิธีกรรมนั้นนะครับจะต้องใช้ผ้าที่มีความยาวกว่า หนึ่งหมื่น เมตร ใช้คนมากถึงกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ ในความน่าสนใจก็คือว่าคนกว่า หนึ่งหมื่น คนผ้าที่มีความยาวกว่า หนึ่งหมื่น เมตรนั้นมาจากไหน แต่ในเชิงความหมายและในเชิงของสัญลักษณ์นะครับ บรรดาเส้นใยแห่งศรัทธาเหล่านั้นได้ซุกซ่อนความหมายอะไรไว้บ้าง ติดตามเรื่องราวความศรัทธาและคุณค่าในประเพณีแห่งนี้ได้นะครับ กับตอนแห่ผ้าขึ้นธาตุวิถีแห่งศรัทธากับกบนอกกะลาคืนวันนี้นะครับ
ตอนนี้นะคะด้ากับอีฟก็ยืนอยู่ที่กลางถนนในตัวเมืองนครศรีธรรมราชเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันมาฆบูชาค่ะ ซึ่งในวันมาฆบูชาที่นครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีงานประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุค่ะ และขณะนี้นะคะ บนถนนนี่เนืองแน่นไปด้วยผู้คนมากันยาวเต็มถนนไปหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะบรรยากาศตอนนี้คึกคักมากเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่าจะมีผู้คนมาจากหลายที่ด้วยกันนะคะมีทั้งข้าราชการจากหลายหน่วยงานนะคะแล้วก็ชาวบ้านแล้วก็น้องๆนักเรียนนักศึกษาด้วยนะคะเห็นว่าแต่ละคนนี่ก็จะมีการถือผ้ากันยาวมากเลยค่ะ
ค่ะ แล้วการเดินทางมาจังหวัดนครศรีธรรมราชของดากับอีฟในครั้งนี้นะคะ เราสองคนคงไม่ได้เดินทางมาเพียงเพื่อท่องเที่ยวหรือว่ามาสนุกสนานชื่นชมความสวยงามของขบวนการแห่ผ้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราสองคนจะมาเรียนรู้แล้วก็ติดตามเรื่องราวของประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุของชาวนครศรีธรรมราชค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าการแห่ผ้าขึ้นธาตุนั้นคืออะไรนะคะและมีความหมายอย่างไรชาวเมืองนครศรีธรรมราชนั้นมีความผูกพันกับงานประเพณีนี้มากน้อยสักแค่ไหนและงานประเพณีนี้สามารถบ่งบอกอะไรได้บ้างค่ะ
อาจารย์คะ ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุคืออะไรคะ
เอ่อก็คือการนำผ้า ผืนยาวๆเนี่ยนะครับ เป็นสีขาวบ้างสีเหลืองบ้างสีแดงบ้าง ไปห่มองค์พระบรมธาตุเจดีย์ในวันเพ็ญเดือนสามคือวันมาฆบูชาเราก็เลยเรียกประเพณีนี้ว่า ประเพณีมาฆบูชาแห่ผ้าขึ้นธาตุ
โอ้แสดงว่าชาวนครนี่ปฏิบัติสืบเนื่อง กันมา นานยาวนานแล้วเหรอคะ
ผมคิดว่าด้วยเหตุที่ศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา
ค่ะ
มีองค์พระบรมธาตุเจดีย์เป็นศูนย์กลาง ของความศรัทธา พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ชาวพุทธในนครศรีธรรมราชในจังหวัดข้างเคียง ได้ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เป็นต้นมา และก็เป็นประจำทุกปีมาจนกระทั่งวันนี้
ค่ะ ได้เห็นว่าคนมาร่วมงานนี้มีมากมายเต็มถนนเลยนะคะ คนเหล่านี้เนี่ยเป็นใครมาจากไหนกันบ้างคะ
ครับ ส่วนมากก็จะเป็นในจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดข้างเคียงพัทลุงตรังบางส่วนนะครับ
ค่ะ
นี่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเลย นี่มาจากไหนกันคะ
จากตรังค่ะ
ตรัง มางานประเพณีนี้เนี่ยบ่อยแค่ไหนอะคะคุณป้า
มาทุกปี
สำคัญยังไงอะคะที่เราจะต้องมาค่ะ
เราทำให้พ่อแม่แกล่วงลับไปแล้ว ได้ป้าอมประตัดลูกหล้านได้ เอาป้าอมให้พ่อแม่แบบนั้นนี่ ก็ได้ไปอยู่ยินเป็นทุกข์ก็ได้อุ่นใจ
แล้วถ้าให้แบบประมาณปริมาณของประชาชนที่มาร่วมงานแห่ผ้าขึ้นธาตุแต่ละครั้งเนี่ยจะมีสักเท่าไหร่คะ
ครับเฉพาะในตัวนครศรีธรรมราชเองประชากร ล้านห้าแสนคนเป็นพุทธศาสนิกชนอยู่ประมาณ
โอ้
แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
ก็ทุกคนก็หมายมุ่งกันมาทำบุญที่วัดพระธาตุโดยวิธีการแห่ผ้าขึ้นห่มองค์พระบรมธาตุ
ท่านคะการนำเอาผ้าเนี่ยขึ้นไปห่มพระบรมธาตุเนี่ยมีความหมายยังไงคะ
อ๋อแก่นแท้ของเรื่องการแห่ผ้าขึ้นธาตุก็คือการไปบูชาพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิด เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าชาวนครถือว่า องค์พระบรมธาตุเจดีย์ ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารขณะนี้นะครับ ได้มีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้
แล้วในส่วนของกิจกรรมงานบุญในงานแห่ผ้าขึ้นธาตุนี้นะคะ ประกอบด้วยอะไรบ้างคะ
หนึ่งวันแรกก็จะกวนข้าวมัทุปายาต อย่างที่สองปฏิบัติธรรมแล้วก็อย่างที่สามก็คือแห่ผ้าขึ้นธาตุและเวียนเทียน
ค่ะ กิจกรรมในงานบุญครั้งนี้นะคะ ท่านอธิการบอกว่าในส่วนของข้าวมัทุปายาตนั้นมีหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชที่นิยมกวนกันมาก นั่นก็คือที่บ้านพระเพลงค่ะสำหรับการทำภาพจุดเริ่มต้นและตำนานของผ้านี้จะต้องไปที่อำเภอปากพนังค่ะ หลังจากที่ได้ทราบถึงความสำคัญความผูกพันแล้วก็ความหมายของงานแห่ผ้าขึ้นธาตุของชาวนครศรีธรรมราชกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ด้ากับอีฟจะแยกย้ายกันไปติดตามองค์ประกอบของงานนี้กันค่ะ โดยด้าจะไปติดตามการกวนข้าวมธุปายาสที่บ้านพระเพลงค่ะ
ค่ะส่วนอีฟนะคะจะแยกไปติดตามเรื่องราวของผ้าที่นำมาใช้ห่มพระธาตุนะคะ ที่อำเภอปากพนังค่ะ ที่เขาว่าเป็นอำเภอที่เป็นตำนานของการแห่ผ้าขึ้นธาตุเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
เกี่ยวนี่นี่นั่นแหละ
ไม่เกี่ยว
นั่นแหละเอาเกี่ยวมา
อายจัง ถ้าทางเราดีทางนี้ยากแล้ว